สบายดีพี่น้องสบายดีเบอร์ส,สุขส,สุขคนผู้บ่าวน้อยก็สบายดีคือกันเด้อจ้ะไปสวรรค์ได้พี่น้องเด้อสี่ข่าวสวรรค์เด้อจ้ะพี่น้องเข้าไปเพิ่นว่าเฮ็ดจันจไดเก็ไปเอ็นตัวชุบภาพตัวก็เด้อชุบภาพตามเม่ก็ตัวชุบภาพกัแข้งแลนด์บอสอ่าข้าจเจ้าหอดมือนัดมือไม้ขาเจ้าแหลกกัเลยสิพากันเข้าไป เป็นื้อเยนใหสะอ้นเลยเนาะแม่นแต่ผู้ดีมีโอกาสาว่วสาสะอ้นกะเพิ่นจะเอาตูเ้เย็นมานั่มเลยแล้วก็ว่าเอาไปถือไปมือดีแหละมันจังไปบาทเดียวให้มันแล้วเนาะมื่ออื่นก็นเป็นมื่อผักแล้วมันเสาร์วันทีแม่นางไงก็แม่นางไงกะสิได้งไงกลับว่าไปเศ้ารือเล่อืมสิสิเมื่อบ้านสิเมื่อหาคิตตี้สิเมื่อหานางไงแต่เศร้าพี่น้องเลยเพราะว่าร้านคุณสบาย หมูสาวโทรมาหมูสาวนี่ว่าโยคืนในใจอยากเมื่อใต่อตอนกลางคืนมือนี้แหละแต่ว่ากับ <laughs> มีแต่ <laughs> สีไายเห็นเธอระยิกเธอระยอยด้ใจพี่น้องเลยมือนี้มนแม่นางไงเป็นมือกองวัดมือเลยมือนี้ค่ะ <laughs> แต่ว่าตอนไปฮอร์าันทนนี่แล้วก็จังสีคอยไายเบิง่งกนอกว่าชิมิยังเงนาะ อสวรรค์เนยเด้อจ้าแล้วก็กวดเป็นทีเดียบลอยชุขภาพแข็งแรงดีนอนรับชอยอยู่พี่น้องเลยมานีกัสิมิตาผ้าเซาอันน้อยไปเอาตู้เย็นแล้วก็สิไปทางด้นต่อกะติดตามในคลิปนี้เลยจ้าพี่น้องเลยสิถ่ายเป็นระยะระยะให้เบิง่งอ่าแม่นางใหญ่คับน้องเมฆกัสิถายอยู่ในรถเด้อปล่อยให้ผู้เพลนเขาไปเลือกเบิร์งเซาอันน้อยเขาไป พอละถาดโตยังไงไงฮะนะอยากได้เนี้อยากได้ือกันเน้ยการหาชิปนนอยวตอนนั้นก็ได้เน้ะหาชิปหูกชิปนิยวเนาะทาน่นจะสีนี่ลายขนาดให้เลือกเลอแต่ว่าเมล็นใหญ่สิบนได้ลงไปเนาะเสียไทยตายลวงมองเนาะอยู่ในรถนี่ ปนีกะหอตลาดนะเนาะค่ะซิมีตาพี่พ้าน้องโลเมืงตลาดยองได้ใจพี่น้องเลยเลยะอรนพื้นชีถ่ายอยู่ในรถก้าพน้องเมฆ กวดแล้วเลยพี่น้องเอ้ยว่าเป็นยังสุขภาพแข็งแรงดีเด้อแต่ว่าช่วงที่เอาไปกวดแหละสิบุตรไทยให้ปลาให้ลุงเบิ่งเพราะว่าเขาจะหามเป็ยังขนาดไหนเขาไม่ค่อยทายพี่น้องเขาจะไม่ทายก็เลยมาทายเธอตอนอยู่ในเฮือนอันบอลตีหันเนาะแล้วก็ตอนนี้มิจจะไปเบิ่งในตลาดไปนั่งย่ายสื่อยังไหนเมื่อเด็กต้องสิ กระแก่พี่น้อคเลขซูมเลซูมยแก่กระแตเลซูมเราซาไปหนึ่งสิบพันกีอ้โแม่มาหเนียดูเข่งหาใองเลยก็สิเอายังดีเนาะเลขซูมเลขซูมลองเด้อลองเด้อวันนี้เด้อลองเด้อชิคพันกิลน

ราคสห้อส่เนาะเอาสามโลเรียนงเอาเมื่อไหร่ยังใหญ่เนาะเอาก็อยูสองนารานเพราะว่าแม่นางใหญ่ก็ซื้อแล้ว แรงเครื่องมีซื้อปุ่มตำล่าเมือ่อไห้นังใหญ่พร้อมพราะว่าแม่ิได้เมื่อบ้านเมื่ออื่นร้านเช้าว่สบายแต่ะมันเป็นวันเช้าวันทิ์แน่นแล้วก็ซิแล่นเมื่อบ้านเนาะตอนวันทิ์จึงคอยกับมเมื่อนอนของเขาคืนหนึ่งอ่าอยู่สองคนอยู่สองคนกับตามเมย์อยู่สองคนกับตามเมย์อยู่สองคนกับตามเมย์พะว่า อ่าแม่เพื่อนก็พอยังเขาไปสื่อคงกินเนาะถากันเปิดโหลดเย็นสบายอุลากะซิมีเจอ่าอ,อแกแจกตลาดนี่กะซิเมื่อฮับเอือยลาน้อยแล้วก็ฮับนองมกุกนองลุงเนาะแล้วกันหมื่นเช้าถาไพาขึ้นหอดคือถึงนองเดียวแล้วก็นั่งใหายกะซิ ติดตามในคลิปต,ตอนต่อไปนาะล้วเธอก็เสียโทรศัพท์นักงใหญ่มากแปง้งเนาะเพื่อว่าช่วงนี้นักงใหญ่กับโทรศัพท์เพ็่นบอสามถจีลงยูทูบได้กับโมโหว่ามันเป็นอยังเนาะมีจต่แม่เมื่อไหนะจะควรเอาโทรศัพท์มาแป้งให้เพื่อนมีจะถา้าบึง้ง ตอนเมื่อหอดเทีอนนอน้องเมกนอนนอนน้องเมกนอนอยู really ่แบบสบายอุลาอยู่แบบสบายอุลาเลยพี่น้องข้โกเมฆมัตรวจสุขภาพเด็กน้อยแข็งแรงดีสุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะเรียบร้อยเนาะ้องเพื่อนเปลี่ยนกันไปซื้อเนาะเพราะว่าข้าพระเอกเพื่อนผู้เดียวนี่แหละนี่ด้ข้าพระเอกเพื่อนผู้เดียวนี่แหละมห้เพื่อนลุ่มน้ำ มีตาไอเคยข,ขอขึ้นหล่อใส่ใจมิเตอร์ทุกถ้ามาชุดน,นี้ฮ่นฝนต๊บนมือแล้นีมมันขึ้นหรอมีแต่ไปเจอกันอยู่ในโรงเรียนของอ่าน้องลุกน้อง,ง,องมุกแล้วก็เอรอยนั่งหน่อยได้จ้าพี่น้องเลยนี่ก็มาต่อกับเด็กๆเด็กดพี่น้องเด้อมาหลับเด็กๆที่โรงเรียนเด้จ้าอ,อนมาเป็นมือกล้องอส่าปแปง้งพี่น้องนัง่ง สบายดีสบายดีสาวนสบายดีพาลุงสบายดีจ้าพาลุงย่ะพี้ยบลุงีเลียบพี่น้องลุงสบายดีจ้าพาลุงเข้จี้เดียวอ้นข้จี้นะ ให้น้องลุกก oh, so ินมันแหละไปในเมื่อเมื่อแบบนี้ไอ้ก็น่าก็นั่งข้างนอกด้วพี่น้องด้อยขึ้นรถกับพี่น้องนั่งแล้วไม่นั่งลุกแค่เาหันที่ยุกไปใช้ถ้ามันแกะมากระเลยจิกันไหตัวนนี้เอ้ยนั่งน้อยมาละเอ้ยนั่งน้อยก็นั่งเถฉยยืนหันก็ได้อืมขึ้นมาเร็วโอ้ทางคนเดียวโงน้อส นะอีน่าเรือเลยอสาคนแล้วไปแล้วคนหนึง่งมูคอยนหนแหละ <c oughs> หนี่จะไปเจอกันเพื่อนพต่อมาทางนี้ก่ะเสี่ยวครื่งลงแล้วจีรัยเอวด,ด้วยว่าแข็งแห้งเน้อคอยกวนุขภาพได้ได้คอ,อยนี่ได้ มาห่อเทยนห่อานเลยพี่น้องเอ้ยกำลังจะเอาตู้เย็นลงไห้ใส่โซ่นน่อยเต็มแห้ง่ไข่ของห้าลูกเสี่ยวเมื่อไห้นางไห

เย้เลย,ยเงี้ยเลยทีนี้ก็สิสดได้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ส่องครอบครัวสาวผู้ไทยในเด้อจ้าลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย,บาย,บาย